สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนาชาแนล ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนอนนาด้วยครับผม สวัสดีครับผู้ที่เข้ามาผู้แรก <laughs> เฮ็ดงานกันหรือบ่น้อพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้แกงปลาคอใส่ผักขมครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ เห็นผักขมกับปลาคอพี่น้อง แกงผักขมใส่ปลาคอ แม่นบ่ครับพี่น้อง สูตรนี้บ่ครับนี่ นี่บักกอกคอยบานนี่ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่อยู่ป่าลีดครับตีสาม <laughs> คอยบ่น่าลุกขึ้นมาเบิ่งเจ้าว่าซั่นวะ <laughs> อันนี้อันนี้คุณตูครับคุณตู บ่ต้องใส่หลายครับออมบ่ต้องใส่น้ำหลายครับพี่น้อง เอ่อ คือแกงปลาประเภทพวกนี้ครับพี่น้องบ่ต้องใส่น้ำน้ำหลายนะครับ เขาใส่พอประมาณครับพี่น้องเพราะถ้าใส่หลายมันสิเป็น มันสิเป็นจงเลงอะนะพี่น้อง มันสิเป็นจงเลงภาษาอีสานวันนี้ขอเสนอคำว่าจงเลง แล้วก็ไอ้ ผักผักขมนี่ คือเฮาป่าสุกจังหน่อยเฮาก็บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่าไอ้บ่ต้องใส่โดนพี่น้องเพราะว่ามันสิมันสิเหี่ยวเนาะมันสิบ่แซ่บแล้วก็แฮ่งแฮ่งไอ้ใส่โดนมันแฮ่งขมครับ นี่แหละผักหมอใหญ่ข่อยใส่เบิดนี่ล่ะนี่ มันยังหลายมันยังแซ่บผัก อย่าไปค้นมันเด้อครับผม นะ สามหมอหอนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ พาเบิ่งบรรยากาศก่อน เนี่ยบรรยากาศบรรยากาศสวน บรรยากาศสวน เนี่ยเดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งมุมนี่ นี่ อ่าอันนี้ก็เป็นสวนบ่าวนอนนานะพี่น้องเนาะนี่นี่ สามหมอเดือดพี่น้องสามป่ามันเดือดบ่ต้องไปค้นมัน นี่ถ่ายเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องชัดบ่ ไปครับมื้อนี้ไปอยู่ครับเดี๋ยวเข้าไปจักหน่อยครับผมเฮ็ดแนวกินแล้วกันครับเดี๋ยวก็สิ เขาเอาเขาไปให้ยายแล้วก็ให้บอสกินน้ำแล้วก็ สิไปคุยงานน้ำล่ะครับนี่ เนี่ยบรรยากาศ ปลูกกล้วย คุณกระต๊อบหลังหนึ่งครับกระต๊อบหลังหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาอันนี้เป็นสาขุดไม้ครับพี่น้องถ้าไผไอ้ผู้ใดเพิ่นติดตามบ่าวนอนนามาแต่แรกอ่ะก็สิ ก็สิฮู้เนาะครับว่าอันนี้เป็นสาขุดไม้แล้วก็ปีวังหันครับปีวังหันน้ำมัน น้ำมัน หน่อยนะเพราะฝนฝนมันหน่อยครับปีปีกายนี่ครับ ก็เลยน้ำมันก็เลยขึ้นซ้ำนี่หญ้ามันก็เลยขึ้นก่อนเนาะเพราะว่า ถ้าน้ำมันขึ้นถ้าน้ำมันหลายเนี่ยเอ่อมันก็สิท่วมหญ้ามันก็สิตายแน่ครับบานนี้มันแรงโดนบานมันก็เลย เฮ็ดให้หญ้ามันเกิดนะครับตอนนี้น้ำมันก็บ่ทันได้ท่วมเนี่ย ก็เลยเนี่ยอาศัยเลี้ยงปลาเนี่ยตอนนี้เลี้ยงปลา ก็สวัสดีเอ่อ ผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะครับเนาะผู้ที่กำลังเข้ามาก็สวัสดีพี่น้องบ่ได้พี่น้องผักขมใส่ ผักขมใส่ นี่ นี่ผักขมใส่ นี่พี่น้องผักขมใส่ ผักขมใส่ก่อน ผักขมผักบัว ผักขมผักบัวหัวผักบัวใส่ นี่ผักพี่น้องใส่เข้าไปผัก นี่ อืม แม่นครับแม่นครับเดี๋ยวต้มไปให้บอสกินน้ำครับเดี๋ยวเข้าไปน้ำ นี่พี่น้อง ผัก ใส่มันเข้าไปพี่น้องผักหลายๆนี่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง ผัก ใส่หลายๆแซ่บหลายพี่น้อง มุมนี้ชัดสว่างโอเคบ่ครับมุมนี้ ชัดนะครับเนาะนี่ อืม โอ้ พี่น้อง เนาะ นี่พี่น้อง โอ้ยแสบเนาะบันพี่น้องเอ้ยบันนี่ เดี๋ยวเราขอเติมไฟหน่อยกัน เติมไฟยายกินบ่แกงนี่เด้อไหม
เอามาที่เขามาเด้อล่ะ
น่ะ
มาหาสอนมานำมัน สอนอยู่ถ้วยแกงปลาอยู่หั่นก็มีสิไปเอามาให้
อยากซิมบ่นะเดี๋ยวเอาช้อนเอาถ้วยกัน
ไปเอามาอยู่ซื่อก็ตายสิ
อืมแกงปลา ใส่ผักขม
เด้อ
ครับ
เร็ว มาเด้อแฟนคลับเอ้ย ตั้งหลายแหล่มากิน สดแซ่บเด้อนี่
เป็นไง
แซ่บแซ่บ
อร่อยแซ่บ
แซ่บ
เจละตอนเอาไว้ให้หัวหน้าซดน้ำ
เครื่องมาให้หลาย
ยายซิมมึง เป็นแต่ ผ่านบ่เห็นแนวกินผ่านบ่
คือเอามาแซ่บแซ่บ หึเครื่องมาให้หลายแต่ว่าน่ากิน
ว้าย
เที่ยวจะได้กินหลายเที่ย
มันหน่อยไปน้ำตัว นี่แหล้วผู้เฒ่ากินจั่งซี้แหล้วแนวมันอยู่กินปลากินก็ย่อยง่าย มีผักมีบักกอก
กอกใส่น้ำใส่ผักขมน้ำเป็นสมบ้านบ้านแซ่บ
มันอือ ว่าผมกินโลดเดะ
ขมขมมันบาด
ราก รากว่าแม่นรากโสมเว้ย รากอันหนึ่งบักใหญ่ <laughs> ผมยำกินฟดฟด <laughs> รากคือขาวงามว่ามันโสมเว้ย
เก็บแถวเลยแบบ
เนี่ยนะไร่นาไร่พ่อใหญ่บุญ มันมีต้นบักกอกอยู่หน้าก็เลยไปเก็บบักกอกมันปลงประจำเนาะหั้นน่ะ ก็ย่างไปเบิ่งมันก็ปลงพีวีกำลังขึ้นงาม
แม่บุญยงบ่
ฮะ
อยู่ข้างนอก
เออ คิดตันดี
ลูกมันซื้อที่กันหมอ มันซื้อมา อาเป็นสอซื้อมาซื้อไปที่ลูก
นั่นเห็นบ่ ว่าซิมสองสามคำบาดนี้แซ่บเดะนั่นน่ะ
แซ่บเนาะ
แซ่บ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 อยู่ แต่แนวกิน
มันถูกคิงกับผู้เฒ่าเนาะไอ้แกง
เออมันถือกินถือกิน
ผักขมเนี่ย
เออ
ถือกิน
เนี่ย ไอ้ผัก ผัก ผักขมยามนี้มันเป็นตากิน ผักขมมันอ่อนนะ มันจักหน่อยมันแก่
อืมแต่อีนี่แดงจะตายไปดอก
แดงจึ่งครึ่งแหล้ว
ต้มใส่ลาบหัวส้ม
จะลอกกูบอกง่วงก็ร่างเกิด
หลายตอนนี้กำลังอยู่หน้าบ้านผมก็ขึ้นหลาย เป็นเบี้ย ขึ้น
เฮ็ดดงหรือเฮ็ดบ้านเนี่ยเฮ็ดนา
เฮ็ดบ้านนี่ล่ะ
บ่
ตีน ตีนบ้านนี่นะ หลังแรกโลดดอก
อืม เฮ็ดนี่ล่ะที่ไปเฮ็ดนาก็ได้อืมของไปอยู่ดง
อืม เอ่อ ที่แรกแรกมันงานมันอยู่พู้นเนาะ
อืม
งานมันอยู่พู้นมันก็เลยว่าไปเฮ็ดพู้น เทิงผมก็มักบรรยากาศร่ม คือบ่มักรถแล่น <laughs> วุ่นวายหั้นนะ
อืม
ออกไปอยู่บ้านอยู่เทิงกรีดยางก็อยู่พู้น มันก็ตื่นขึ้นมามันก็ได้กรีดโลดเนาะ
อืม
มันก็เลย เออ เฮ็ดพู้นซะสบายใจ บัดนี้พอไปลูกเป็นสาวบัดนี้ ห่าลางเที่ยมันก็เปิ้นไปมายากอะเนาะ มันไกลท่งไกลทางก็ เออ ก็ให้อยู่เฮ็ดพี้ซะ เพราะว่าที่ ที่เพิ่นก็ให้นี่ล่ะ ที่เพิ่นน่ะ
แต่ว่าหน้าเพิ่นเพิ่นให้นี่บ่เอาแม่นบ่
ฮะ
เพิ่นให้นี่บ่เอาแม่นบ่นะ
เอาก็ให้นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นที่ ที่ของผมมันตัวนี้
เออ
ก็ ไอ้ เพราะว่าสิเฮ็ดอยู่ดอก เพราะว่าถมไว้แล้วก็เฮ็ดหม้องนี้ก็วางแผนไว้ล่ะ มื้อ มื้อเช้านี้ตั่วไลฟ์ ไลฟ์สดมื้อเช้านี้แกง
อืม
อยากนำว่าซั้น
อืม
เอฟ ซี
นั่นมันแนวล้างมือเอามาแน่อิหยังเป็นหยัง แล้วนี่บ่ เป็นอิหยัง
ถ้าเขาเฮ็ดให้กินแซ่บเนาะ
ไอ้ ไอ้ คอมเมนต์มาเอาไปให้ยายกับบอสกินแหน่เด้อ ยายทวดกินแหน่เด้อ อืม แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
เออ อ่างล้างมือ อ่างล้างมือ
อ่ะ
บ่อนถุงซิลิโคนเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> นั่นแหล้ว มันก็ถ้วยล้างมือดีแท้ <laughs>
เพิ่นเฮ็ดให้กินแซ่บเพิ่นเฮ็ดมันบ่คาว
เออแซ่บอยู่
แซ่บ
น่ะมันหอมเฮียนเฮียนเนี่ยกินแม่นก็ไม่ว่า
ห่วย ไอ้ใหม่ๆหอมคักก็
เออ
เฮ็ดก็เฮ็ดเตาถ่านพร้อมบ่ได้เฮ็ดเตาแก๊สหนึ่งก็
อืม
มันบ่ข้าวเขาเขากินอยู่เนาะ
อืม
หอมอยู่แซ่บอยู่ ว่า <laughs> กินจนอยากบอกอกจริง
เออ
<laughs> กินมาแล้วติว่าหั้น
จะอิ่มแล้ว
กินมาแล้วติว่าหั้น
แค่รู้อดกินแล้ว
<laughs> ซิมจักหน่อยก็น่าติ
ที่มันจะอิ่มหมดแล้วแม่ ถ้าแซ่บกินตายเลย
<laughs> ฮ้วยอย่าว่าเดะบอสก็มักอยู่เดะแนวกินแนวนี้
มันกินได้เบิดอีนี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมักอาหารอีสานตั่วพวกป่นพวกแนวนี้ตั่วเพิ่นมัก
อืม คุยมันปนคุยแต่ปากเสือทั้งนั้นสุด
อะไรเจ้า สวยล่างมาก
สุดปากเสือทั้งนี้โลนเนี่ยมันคุยปน
<laughs>
มันคุยดูอยู่ ที่อยู่มันปากเอามาให้อยู่บ่ทันกินสวยจังน้อย